สวัสดีครับผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Kaskasero เป็นหนังปี 2024 เมื่อเธอจัดหนักเพื่อเป็นค่าซ่อมรถ แล้วเรื่องราวสุดแสนจะโชคดีของนายช่างจะเป็นยังไงต่อนั้น ก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงกดไลค์กดติดตาม และเราก็มีอีกหนึ่งช่องทางเลือกที่มีวาร์ปใต้คลิปฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วมารับชมรับฟังผมสปอยได้เลย บริการหา YouTube Premium ของแท้ราคาถูก โดยทีมงาน NF Family ดูเพลินจุใจราคาโคตรถูก สมัครง่ายไม่ยุ่งยาก ไม่มีโฆษณาเข้ามาคั่น สามารถใช้เมลตัวเองได้เลย ต่ออายุเมลเดิมได้ทุกเดือน พิเศษแถมฟรี YouTube Music ฟังเพลงกันแบบฟรีๆ ทีมงานมีประสบการณ์ยาวนาน และมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง จ่ายเพียงเดือนละ 69 บาทเท่านั้น สนใจ YouTube Premium ราคาถูก สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @509LADXR หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หนังเปิดมาที่กลางดึก มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง รวมตัวกันบริเวณถนน ซึ่งมีการจัดการประลองความเร็ว และเดิมพันกันเป็นประจำ และผลการแข่งขันก็เป็นการชนะของ RC กับพรรคพวกของเขา ส่วนฝ่ายแพ้ก็เป็นทางกลุ่มของหญิงสาว ที่มีชื่อว่าแม็ก ทั้งสองกลุ่มเป็นคู่ปรับตลอดกาล และตัวละครหญิงอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเดนิสก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีกับ RC ขณะนั้นเองทุกคนก็ต้องรีบหนีด้วยที่ตำรวจกำลังจะมา และ RC ก็ได้ไปพร้อมกับเดนิส เธอชอบอยู่ฝ่ายผู้ชนะ และชวน RC ดูรถของเธอ จุดนี้ดีมากๆ mark เอาไว้เลยนะครับ ตัดมาอีกวันหนึ่งพระเอกของเรื่องมิกอาศัยอยู่กับพ่อที่เปิดอู่ซ่อมรถ ซึ่งวันนี้มิกก็มีหน้าที่ซ่อมมาสแตงเขาชอบและรู้สึกตื่นเต้นมากๆ มิกได้รับการ train จากพ่อที่มีฝีมือดีและชื่อเสียงโด่งดัง และพ่อก็เน้นย้ำให้มิกสนใจเรียนรู้วิชาให้มากกว่านี้ ขณะนั้นเองลูกค้าสาวสวยก็ได้มารับรถ เธอมีชื่อว่าแกบบี้ มิกใช้เวลาแก้ไขไม่นานนะรถก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม แกบบี้รู้สึกสนใจด้วยที่ฝีมือและความชอบรถของมิก เธอจึงได้ทำความรู้จักและบอกว่าเพื่อนๆต้องการช่างเครื่อง เธอจึงขอเบอร์ติดต่อเอาไว้ ซึ่งมิกก็ยินดีให้บริการ ตัดมาที่แก๊งของ RC สักเล็กน้อย ที่เขาได้ถูกเจ้าหนี้โทรมาตาม ในส่วนที่เขายังไม่ได้จ่ายเงิน มิกในตอนนี้มีรถอยู่หนึ่งคัน เขาพยายามซ่อมมันให้สมบูรณ์มากที่สุด เขาดูมีความสุขเมื่อได้อยู่กับรถ แต่ทว่าพ่อนั้นก็ไม่อยากจะให้ทำด้วยที่ลุงของมิกเคยเป็นนักขับ แล้วเกิดอุบัติเหตุ พ่อไม่ต้องการให้มิกต้องพบจุดจบเหมือนกับลุง ตกดึกมิกได้พบลูกค้าใหม่ที่แกบบี้ได้พามา เธอก็คือแม็ก แต่ดูเหมือนแม็กจะไม่เชื่อและไม่ไว้ใจฝีมือของมิก ซึ่งแกบบี้ก็ชงให้อย่างเต็มที่ เพื่อให้เขาได้รับงานชิ้นนี้ แต่ก็มีเงื่อนไขมิกจะต้องซ่อมในเวลาที่จำกัด วันรุ่งขึ้นแกบบี้ก็ได้มารับรถ มิกจึงได้ถามถึงอาชีพของเธอ และได้รู้ว่าทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟ และแกบบี้ก็ได้เห็นรถของมิกที่กำลังซ่อมอยู่มิกจึงบอกว่ายังขับไม่ได้เพราะยังขาดชิ้นส่วนที่สำคัญแต่มันค่อนข้างราคาสูงเขาไม่มีเงินพอที่จะจ่ายมันหลังจากที่นำรถของแม็กไปลองซึ่งแก๊ปก็พอใจมันมากๆจึงให้ค่าจ้างเป็นเงินจำนวนมากมิกก็บอกว่ามันมากเกินไปแต่แก๊ปก็ไม่ยอมรับคืนพร้อมกับบอกว่ามันเป็นของขวัญตกดึกแม็กที่ได้ลองรถที่มิกเป็นคนซ่อมให้เธอพอใจมากๆถึงกับชมเชยถึงฝีมือการซ่อมแต่ทว่าเพื่อนสาวอีกคนหนึ่งรถก็ดันมีปัญหาแก๊ปจึงได้โทรหามิกเพื่อให้มาจัดการให้มิกใช้เวลาไม่นานนักขณะนั้นเองลูกกระจอกของอาซีก็ได้เข้ามาป่วนเพื่อนสาวจึงได้ท้าประลองแต่ลูกกระจอกนั้นก็อ้างว่าไม่อยากจะเอาชนะผู้หญิงแกบบี้จึงเสนอให้มิกลองลงแข่งมิกก็ไม่ปฏิเสธด้วยความที่เขาชอบอยู่แล้วแล้วหน้าที่คนปล่อยรถก็เป็นเดนิสหนังไม่ได้เปิดเผยฉากแข่งนะครับแต่มิกก็เอาชนะไปได้มันทำให้แกบสะใจมากๆพวกเธอได้รับเงินเดิมพันซึ่งก็ทำให้เดนิสสนใจมิกเป็นอย่างมากตัดมาที่อาซีที่รับข่าวร้ายในส่วนที่ลูกกระจอกนั้นแข่งรถแพ้แต่ขณะเดียวกันเขาก็อยู่กับหญิงสาวจุดนี้ดีมากๆนะครับแกบบี้ได้มาส่งมิกถึงที่บ้านพร้อมกับให้ส่วนแบ่งจำนวนมากมิกจึงชวนทานกาแฟแต่แกบบี้นั้นก็ปฏิเสธพร้อมกับขอตัวกลับวันรุ่งขึ้นกลุ่มของแม็กก็ได้ฉลองชัยชนะและได้โทรไปชวนแกบบี้เข้าร่วมปาร์ตี้แต่แกบบี้ก็ปฏิเสธเพราะติดงานหนังตัดกลับมาที่มิกที่กำลังทำงานจู่ๆเดนิสก็ได้โผล่มาแต่มิกก็จำไม่ได้เดนิสจึงได้หมุนตัวเพื่อหวังจะให้เขาจำได้และอยากจะให้ซ่อมรถให้บ้างตกดึกกลุ่มของอาซีก็ได้เข้ามาพบกับเจ้าหนี้ที่มีชื่อว่าชาลีซึ่งอาซีก็ได้บอกเจ้าหนี้ว่ายังไม่มีเงินจ่ายด้วยที่เพิ่งแข่งรถแพ้เจ้าหนี้จึงได้ขึ้นดอกเบี้ยพร้อมกับได้ซ้อมเพื่อสั่งสอนส่วนมิกในตอนนี้ก็ต้องพบกับเดนิสในช่วงค่ำคืนเธอได้ย้อนมาดูรถเขาได้ทำมันเรียบร้อยเดนิสจึงได้ชวนถ่ายน้ำมันเครื่องจุดนี้ดีมากๆนั่นคือค่าซ่อมรถของเธอที่เธอจะจ่ายให้และไม่นานจากนั้นแกบบี้ก็ได้โผล่เข้ามาหาเธอได้ให้อะไรชิ้นสำคัญที่มิกต้องการมิกเกรงใจเพราะรู้ว่ามันราคาแพงแกบบี้ก็อยากจะให้และได้บอกว่าเธอได้มันมาฟรีๆตัดกลับมาที่อาซีที่กำลังซุกี้หม้อรวมจุดนี้ดีมากๆแต่ลูกกระจอกก็ได้เข้ามาเรียกเพราะด้วยเหตุผลที่ว่ารู้ตัวคนขับที่เอาชนะพวกเขาเมื่อก่อนหน้านี้นั่นก็คือมิกแต่พวกเขาก็ไม่กล้ารบกวนมากเพราะว่ากลัวอาซีจะต่อว่าและในคืนนี้ทุกคนก็ออกมารวมกันที่ข้างถนนเหมือนเดิมแต่ทว่าก็ยังไม่ได้แข่งขันตำรวจก็ได้โผล่มาซะก่อนและมิกก็ได้บังเอิญหนีไปเจอกับเดนิสพอทั้งสองได้มาถึงห้องมิกก็ได้ถามหาแกบบี้เดนิสจึงได้บอกว่าไม่ต้องไปสนใจแกบบี้ได้หนีไปแล้วจากนั้นทั้งสองก็มีความสุขโดยที่มิกนึกถึงใบหน้าของแกบบี้ไม่ควรพลาด mark เอาไว้นะครับต่อมากลุ่มของอาซีก็ได้มาที่อู่ซึ่งพ่อก็ไม่ค่อยชอบหน้ามากนักแต่มิกก็ได้โกหกว่ากำลังทำโปรเจกต์ร่วมกันอยู่เมื่อพ่อยอมปล่อยอาซีจึงได้ชวนมิกเข้าร่วมกลุ่มเมื่อมีการเดิมพันจะแบ่งให้ 10% อยู่กับเขามีทั้งเงินและผู้หญิงมากมายซึ่งมิกก็ยังไม่ได้ให้คำตอบวันรุ่งขึ้นมิกก็ได้ขับรถของตัวเองมาหาแกบบี้เขาได้มาขอบคุณเรื่องที่เธอเพิ่งให้อะไรมาเมื่อก่อนหน้านี้มิกจึงได้ชวนไปนั่งรถเล่นระหว่างทางนั้นมิกก็ได้พูดขึ้นว่าแกบบี้เป็นคนขยันหาเงินและเป็นคนที่อ่านใจยากมากที่สุดช่วงค่ำแกบบี้จึงได้ถามว่า ทำไมพ่อถึงไม่อยากให้มิกไปแข่งรถ มิกจึงอธิบายให้ฟังว่าลุงของเขาเคยเป็นนักแข่งมาก่อน และพ่อก็เป็นคนปรับจูนรถให้ ทั้งสองเคยได้แชมป์แต่ลุงนั้นดันมาเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งครั้งนั้นพ่อก็ได้เตือนลุงแล้ว แต่ลุงเนี่ยก็ไม่ยอมฟัง จึงได้พบจุดจบแบบนั้น หลังจากที่พูดจบแกบบี้ก็ได้เข้าไปหามิก จุดนี้ไม่ควรพลาด ทั้งสองมีเวลาร่วมกันมากขึ้น และมีความสุขกันอยู่บ่อยครั้ง mark เอาไว้เลยนะครับ ยาวนานมากๆ ในทางกลับกันอาซีถูกเจ้าหนี้ทวงเงินอย่างหนัก จนกระทั่งคืนหนึ่ง เดนิสพยายามจะเข้ามาหามิก แต่มิกก็ปฏิเสธ ด้วยความที่เขาคบหาอยู่กับแกบบี้ เดนิสจึงโมโหมากและได้เล่าเรื่องในอดีตของแกบให้ฟัง มิกจึงกลับมาหาแกบบี้ เธอมีท่าทีตกใจกับคำถาม แต่ก็ยอมรับเรื่องที่เคยมีสัมพันธ์กับเจ้าหนี้ ตอนนั้นเธอต้องการสปอนเซอร์ในการแข่งรถ แต่แล้ววันหนึ่งเพื่อนสาวก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ เธอเคยลำบากก่อนจะมีเงินทุนมาเปิดร้านกาแฟ มิกก็มีท่าทีไม่พอใจถึงจะรู้อย่างนั้น แกบได้ขอโทษและจะกลับมาพูดคุยกันใหม่ แต่มิกก็ยังไม่จบ เขาตามมาที่งานปาร์ตี้ข้างถนนด้วยความมึนเมา เขาได้ตรงหลิ่งเข้าไปหาแก๊ปที่คุยกับเพื่อนชายคนหนึ่ง แก๊ปพยายามบอกว่าเป็นเพื่อน แต่มิกก็ไม่ให้เกียรติจึงได้โดนหวดไปหนึ่งที และเธอก็เสียใจมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นมิกก็ยังไม่จบ เขาได้เข้าไปหาอาซีเพื่อท้าแข่ง แม็กจึงเสนอจะออกเงินให้ แต่เขาก็ไม่สน และต้องการเดิมพันถึงครึ่งล้าน เท่านั้นยังไม่พอ เขายังนำแกบบี้เข้ามาอยู่ในข้อตกลง นั่นทำให้แม็กโมโหมาก และแดนนี่ก็ถูกใจกับสิ่งที่มิกทำ แน่นอนว่าอาซีจะตอบรับคำท้า มิกมั่นใจในตัวเองมากๆ แต่ฝีมือของอาซีก็ดี และประสบการณ์ก็มากกว่า นั่นทำให้มิกแพ้ และเดนิสก็ได้เข้ามาตอกย้ำถึงสถานที่ที่มิกจากมา ส่วนอาซีกับ the แก๊งก็ได้เข้ามาเช่นเดียวกัน เขาให้เวลา 5 วันสำหรับหาเงินครึ่งล้าน พร้อมกับบอกว่าให้มิกกลับไปฝึกมาใหม่ จากนั้นมิกก็มานั่งย้อมใจอยู่ที่บาร์ แก๊งของแม็กก็รู้สึกสนใจในตัวของมิก โดยมองว่าเขาหล่อจึงได้เข้ามาไถ่ถาม แต่ทว่ามิกก็ไม่ได้สนใจใคร พวกเธอจึงได้กลับโต๊ะ และไม่นานนักลูกกระจอกของเจ้าหนี้ก็ได้เข้ามาเรียก เพื่อให้มิกเข้าไปคุยด้วย ซึ่งเจ้าหนี้ก็ได้ยื่นข้อเสนอใหม่ โดยการจะให้ยืมเงิน แต่มิกก็ไม่สนและยังไม่ได้ให้คำตอบ หลังจากกลับมาที่โต๊ะเดนิสก็ได้ชวนไปมีความสุขเพื่อให้ลืมแกบจุดนี้ดีมากๆ และมิกก็ได้รู้ว่าเดนิสอิจฉาแกบบี้มาด้วยตลอด ชีวิตเธอต้องการคนให้โอกาสและช่วยเหลือบ้าง หลังจากผ่านคืนนั้นมาได้ มิกก็เหม่อลอยขณะซ่อม จนพ่อเรียกซ้ำๆมิกจึงได้อ้างว่าเมาค้าง แต่แล้วแก๊ปก็ได้โผล่เข้ามา เธอเข้ามาต่อว่ามิกที่นำเธอเข้าไปเกี่ยวกับเจ้าหนี้ พ่อก็แปลกใจจึงได้รู้ความจริงที่ว่ามิกเป็นหนี้ถึงครึ่งล้าน พ่อโมโหมากๆ ที่ห้ามแล้วก็ไม่ฟัง แล้วดันไปติดหนี้ถึงครึ่งล้านอีกต่างหากมิกรู้สึกทำผิดพลาดมากๆ วันรุ่งขึ้นมิกได้โทรไปหาเจ้าหนี้และได้ขอแข่งขันอีกครั้ง เจ้าหนี้ก็ไม่เชื่อใจ มิกจึงขอเพิ่มวงเงินเป็น2เท่า โดยแลกกับการทำงานให้กับเจ้าหนี้ถ้าเขาแพ้ เจ้านี่จึงยอมตกลง ด้วยที่เจ้านี่ต้องการให้มิกมาเป็นนักแข่งของเขามากๆ แต่ถ้าว่าในความจริงนั้นมิกได้ร่วมมือกับแก๊งของ RC เพราะด้วยที่ RC นั้นยังค้างเงินของเจ้านี่เหมือนกัน มิกกลับมาที่บ้านแล้วหวังจะอัปเกรดรถแต่ต้องขอความช่วยเหลือจากพ่อ ซึ่งพ่อก็ยังไม่ได้รับปากจนกระทั่งได้เข้ามาในห้อง พ่อได้เห็นลูกที่ประสบความสำเร็จกับลุง พ่อจึงมีไฟอีกครั้ง พ่อได้ย้อนกลับมาหาปัญหาและอัปเกรดให้ใหม่ ซึ่งก็สอนทุกอย่างให้กับมิก ถึงเวลาลงแข่ง เจ้านี่ก็ได้ส่งมือดีมา แต่มิกที่เพิ่งอัปเกรดรถมาใหม่ จึงเอาชนะไปได้ นั่นทำให้เจ้านี่หัวร้อนมากๆ นั่นก็เพราะว่ากลุ่มของ RC ใช้หนี้จนหมด รวมถึงมิกด้วย พ่อดีใจมากๆ ที่มิกได้รับชัยชนะกลับมา ที่ส่วนหนึ่งเป็นฝีมือของเขา จากวันนั้นเวลาก็ผ่านไปสักพักแกบบี้ได้ย้อนกลับมา มิกจึงรีบขอโทษกับสิ่งที่ทำไป แกบบี้ให้อภัย และทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม จากนั้นหนังก็ได้ตัดจบ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ